เราจะปรับตัวเข้าหากันได้ไหมขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของท่านเชิญทุกท่านทำจิตเป็นสมาธินะคะเราจะปรับตัวเข้าหากันได้ไหมสอง เราสองคนนี่มีทั้งความเหมือนและความต่างที่ใกล้เคียงกันเลยนะคะคนหนึ่งอาจจะชอบเงียบๆนิ่งๆอยู่กับตัวเองแต่อีกคนนึงก็อาจจะแบบว่าชอบเฮฮาปาร์ตี้หรือในลักษณะว่าเป็นในลักษณะที่เหมือนกันมากเกินไปก็เป็นไปได้นะคะสำหรับคู่นี้แต่ถ้าเกิดถามว่าจะปรับตัวกันได้ไหมมีเกณฑ์ที่จะปรับได้อยู่นะคะถึงแม้จะมีความสัมพันธ์ของความต่างทางด้านอารมณ์วุฒิภาวะและความคิดเห็นและสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆลงตัวได้นะคะต่างคนต่างเป็นคนเก่งของกันและกันมีสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งชอบการเปลี่ยนแปลงนี้จะนำสิ่งต่างๆที่ดีที่ทำให้เราปรับตัวในหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ บางที เออครูบาอาจารย์เตือนให้เราต้องนิ่งหน่อยนะคะถ้าเรายังรักกันเนอะต้องฟังความเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยการตัดสินใจบางทีเนี่ยถ้าเรายอมเขาในบางเรื่องแล้วพอเขาอารมณ์เย็นแล้วหันกลับมาคุยกันเนี่ยมันจะได้คำตอบและความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากยิ่งขึ้นนะคะเรียนรู้และปรับตัวที่จะเข้าใจกันและกันและให้โอกาสให้อภัยกันมองข้ามบางสิ่งบางอย่างและ เอ่อเก็บ ความทรงจำที่ดีกันไว้นะคะขอส่งพลังงานแห่งความรักที่ดีถึงทุกท่านเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด repost กดติดตามกดใจเพื่อกำลังใจให้พี่หมอด้วยหากท่านใดสนใจเช็คดวงส่วนตัวทัก หลังบ้านได้เลยนะคะหน้าช่องโน้ตตรง รูปดอกกุหลาบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดใจเพื่อกำลังใจให้พี่หมอด้วยค่ะท่านใดสนใจเช็คดวงส่วนตัวก็ทักมาเลยโน้ตเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ฝากกดติดตามด้วยเชิญทีมรักคำทำนายได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ